ทุกคนค่ะชาเขียวคุณพราวจ้ามาแล้วมาแล้ว จะดื่มแบบอุ่นๆหรือแบบเย็นๆก็ได้นะ ดื่มได้สองเวลา เช้าและเย็นด้วยทุกคนแนะนำว่าให้ดื่มตอนท้องว่างรสที่สุดจ้า เขาช่วยลดอาการบวม ลดไขมัน ลดน้ำตาล ทุกคนค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ sugar ก็คือน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะ ทำไมอ่ะทุกคนมาดูส่วนผสมนิดนึง เขาประกอบไปด้วยชาเขียว ดอกหญ้าขาว มะขามแขก กระเจี๊ยบแดง มะตูม อุ๊ยแล้วความหวานมาจากไหนจ๊ะ ความหวานมาจากหญ้าหวานนั่นเอง โอ้โห เลิศมาก บางทีเราก็ชงแบบร้อน บางทีเราก็ชงแบบเย็นนะ คือทานแล้วรู้สึกว่าขับถ่ายง่ายมาก แล้วจะบอกว่ากลิ่นของชาเขียวอะโคตรหอม คือหอมจับใจมากเลย วันนี้เราเอาชงกับน้ำเย็นๆในตู้เย็นแบบนี้เลยนะ กินก่อนข้าวเย็นจ้า มีพิกัดมาปักให้เลือกสรรได้เลยจ้า ใครสนใจตามพิกัดที่เราปักไว้ได้เลยนะ